กรี๊ดดาราสาว มิ้นท์ ณัฐวรา ถูกแฟนหนุ่มไฮโซคุกเข่าขอแต่งงานแล้ว เรียกได้ว่าไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับมิ้นท์ ณัฐวรา ซึ่งเธอเป็นนักแสดงในสังกัดของศุภชัยศรีวิจิตรและเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงของสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 กับละครเรื่องแรก เงารักลวงใจในปี 2554 เธอมีผลงานที่เป็นที่รู้จักจากบทชมพูแพร ในละครเรื่องเกมร้ายเกมรัก ปัจจุบันเป็นนักแสดงอิสระ และล่าสุดต้องขอแสดงความยินดี เมื่อดาราสาวมิ้นท์ ณัฐวรา ได้ถูกแฟนหนุ่มไฮโซคุกเข่าขอแต่งงานแล้ว โดยมิ้นท์ ณัฐวราเธอนั้นได้ระบุข้อความว่า "And I said yes, I will marry you anytime and anywhere. Love you." และเธอนั้นได้โพสต์ระบุข้อความอีกครั้งว่า "Just you and only you #perfectmoment" ท่ามกลางเหล่าเพื่อนพี่น้องในวงการที่มาแสดงความยินดีอย่างมากมาย ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากทีนิวค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ